โทนี่ รากแก่นเผยชีวิตหลังจากใช้สถานะสามีภรรยากับแก้ว จริญญาค่ะ ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงคนนี้เลยค่ะสำหรับโทนี่ รากแก่นสามีหนุ่มของเจ้าสาวคนสวยแก้ว จริญญาในงานเปิดตัวนาฬิกาข้อมือยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งหนุ่มโทนี่ก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงความรู้สึกหลังจากที่ลั่นระฆังวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและเล่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นช่วงก่อนเวลาเริ่มงานด้วยค่ะ ซึ่งอย่างแรกค่ะที่หนุ่มโทนี่ได้อธิบายคือ แฮชแท็กประจำงานแต่งอย่าง Just Wanna Live Our Lives 247365 นั้นแปลว่าอะไร โดยได้ระบุว่าก็แค่อยากใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันทุกเวลาค่ะ นั่นความหมายว่างานแต่งครั้งนี้จะเป็นการประกาศให้ทุกคนรับทราบก็เท่านั้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้เล่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาในช่วงที่เปิดตัวเจ้าสาว แล้วเดินมาหาตนบนเวที ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไลฟ์สดใน YouTube เนื่องจากการจัดงานของตนอยู่ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 จึงอยากให้ทุกคนทั่วโลกสามารถร่วมเป็นสักขีพยานผ่านระบบออนไลน์ได้ แต่ก็ดันเกิดปัญหาคนดูไม่สามารถเข้าระบบเพื่อร่วมชมไลฟ์สดได้ แล้วยิ่งเป็นเวลาที่ตามธรรมเนียมเจ้าบ่าวจะต้องห้ามเจอเจ้าสาวด้วย ทั้งๆที่แก้วคือคนที่รู้เรื่องการจัดการระบบนี้ทั้งหมด ทำให้ตนต้องตัดสินใจฝ่าธรรมเนียมวิ่งเข้าไปปรึกษากับแก้ว เพื่อหาทางออกให้ทันท่วงทีด้วยความใจเย็นก่อนที่ทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงและสามารถเริ่มงานแต่งตามกำหนดการได้ในที่สุด จึงเป็นเหตุให้ทันทีที่เห็นรถของเจ้าสาวขับมาถึงบริเวณงาน หนุ่มโทนี่ถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความตื้นตันไว้ไม่อยู่ค่ะ ก่อนที่จะเอ่ยประโยคเด็ดที่ตนเตรียมมาเพื่อจะพูดกับเจ้าสาวบนเวทีว่าในที่สุดเราก็หากันจนเจอ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนที่ร่วมงานและชมอยู่บน YouTube ถึงกับประทับใจไปตามๆกันค่ะ